อ่ะต่อเลยดีกว่า
ออสเลือกคู่กับใครเลโอนิกกี้แจ็คอาไทย
ไม่ใช่เยอะว่ะ
ไทยว่ะ
ออสครับ ถ้าออสเลือกไทยต่อให้ผิดถูกไทยก็ต้องกินอยู่ดี
อ่ะหมุน
ใช่ไหมเนี่ย
ออสหมุน
ออสหมุน
พี่ออสหมุนอันนั้น
หมุนไปเลย
ทางไหนก็ได้นู่นไปเลย
มา
เมนูอะไรครับอันนั้น
ไทยก็ต้องกิน
อ่ะไม่ต้องจับครับไทยกินเลย
ให้เป็นพิธีหน่อย
สักหน่อย
มี100 คน
100 คน
ยืนอยู่บนหน้าผา
งั้นจะผา
อยากรู้ว่า
งั้นจะว่า
คนที่เท่าไหร่
และเนี่ยใหญ่
จะตกหน้าผาตาย
นั่นจะผาตาย
มา
อ่ะผมตอบแบบเดาๆเลยคนที่9อันนี้ไม่รู้นะตอบแบบไม่รู้เลยคนที่9อ่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันก้าวขาวไปอันนี้ตอบเดาๆไม่รู้
เฉลยครับถูกไหมครับเร็ว
ผิด
ฮะ
โอเคครับ
โอเค
ไปยืนห่าง
นี่คนที่99อ๋อก้าวแรกไม่เป็นไรแต่ก้าวต่อไปตกไง ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปตกเหว
กล้องทันป่ะ ไม่ทัน
โอ้ยพี่ปาล์มอีกแล้ว พี่ปาล์มน้องมันกินก็ไถมันดีๆ
พี่ก็ดูว่าเขาพร้อมอย่างนี้อย่างนี้พี่ค่อยหายเขาปัดทรายอยู่เมื่อกี้
เก่งมากออสเอาชนะเอาดีใจเอาดีใจเก่งเก่งมากออสเก่งมากเก่ง
นี่ไม่มีซอสไม่มีอะไรนะ
รักไหม
คุกให้
อันนี้โอเค
โอเค
เพราะมันจะได้
อ๋อมันจะมีรสชาติ
น้ำมัน
คือไม่ได้กินเปล่าๆมันจืดไปมันจะดูไม่มีอะไร ไม่ชอบใช่ไหม
โฟกัสไม่เข้า
โฟกัสไม่ทันเหรอโอ้แย่แล้ว
ตาย
พี่ขอโทษแทน
แจ็คช้าๆโอเค
1 2 3
โอเคไหม ช้าขนาดนี้เมื่อกี้พี่ยังไม่ยกมือนะพี่อะพี่ยกมือยังโอเคนะ
มา
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยผมเข้าไปไวป่ะ อ๋อ
นี่จะหมดจานอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไปเช่ารถแข่งขายแมลงมาตรงนี้เลย ผมกินทั้งถาดเลย
ต่อไปใคร
มาคนต่อไป
พี่เลโอครับ
โอเคผมหมุนเนี่ย
โอเค
โอเค
จีโป่งภูเขาทอด
รสชาติเป็นไงอ่ะ
รูปแรกใน IG พี่เลโอคือรูปอะไรครับ
โอ้ผมตอบได้เลยเป็นรูปเซลฟี่ในรถ
โอเค
แล้วก็เป็นแบบใช้ฟิลเตอร์แบบ dark dark หน่อยเซลฟี่อย่างนี้เลย
แคปชั่นอะไร
Try to link Twitter and Facebook
เฮ้ย คนไลค์กี่คน
252 คนครับ
เฮ้ย ถูกต้องครับเก่งมากโอ้ เฮ้ยเก่งว่ะ
เอาช้อนละสัก2ตัวก็ได้
เนี่ยไม่ใจแล้วเอาให้ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
โปรตีนน้องเลยเสียจริง
หมกลังผึ้ง
เสียจริง
มันเป็นรสชาติเขา
เสียจริง
รสชาติเขาเป็นอย่างนี้
โอเคผมถามนิกกี้
ได้เพื่อน
นิกกี้กินได้หมดแหละมา
ผมกินได้หมดตรงนี้ อะไรแมงสดิ้งไข่ทอด
โอ้ยนี่ขยันเทจังเลยเนี่ย
องให้
เร็วอย่าอ่านดิ
อยากเป็นพรีเซนเตอร์ซีอิ๊วไง
จะได้อันนี้คำถามถามว่า MV เพลง On Air Nicky Mouse ใน YouTube ปัจจุบันยอดวิวเท่าไหร่
เอาแค่หลักแสนอะ
หลักแสนอ่ะ2 ล้านกี่แสน
2.8 ล้าน
2.8 ล้าน 2.8 ล้านเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เฮ้ยใครกิน กินแล้ว
เกมเป็นเกมครับอาปากครับหลับตาครับ
ปาก
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
คนแมลงรสชาติโอเคที่ไม่โอเคคือซอสที่ใส่ใส่เยอะมากใครใส่
ไอ้ไทยกล้องเพได้เลย
โอ้ยนี่ขยันเทจังเลยเนี่ยอยากเป็นพรีเซนเตอร์ซีอิ๊วไงอะไรอ่ะ
ไอ้ไทยเล่นแรง
น้ำโอ้พี่ออสพูดเยอะคอแห้งโอ้พี่ออสพูดเยอะคอแห้ง พี่ออสกินน้ำนิดนึงคอเขาแห้ง โอ้ยว่าเจ็บคอ
เขาไอให้ด้วย
อสรมิตรอสรมิตร